ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ คนเก่าคนเดิมค่ะ เมตตานะคะ ช่อง Family ไลฟ์สไตล์ ค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบอาหารกันค่ะ ก็จะมีซี่โครงกระดูกหมูอ่อน หน่อไม้ที่เราต้มจืดแล้ว เห็ดหอม ต้นหอมผักชี ผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็มีเก๋ากี้ เกลือ อันนี้ขอบคุณหน่อไม้ของฝากจากปราจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จมานะคะ เราจะเลือกเอาเฉพาะอ่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะต้มนะคะ นี่เราเอาทิ้งเลยเด้อจ้ะอันเนี้ย มันอ่อนอยู่จ้ะแต่บ่เอา ปอกแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็ต้มแล้วจ้ะ ปอกเสร็จแล้วเรามาต้มเด้อจ้ะ ต้มใส่เกลือจ้ะ แล้วเราปล่อยไว้ให้มันจืดก่อนค่ะ แล้วค่อยมาทำเป็นต้มจืด อันดับแรกเราจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ รากผักชีค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วเราจะต้มหมูไปเรื่อยๆนะคะ ให้จนเนื้อเขาแบบลุ่ยออกมาหน่อยค่ะ แล้วเราค่อยใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ อันนี้สูตรของบ้านเราเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ตามลงไปนะคะ หน่อไม้นะคะ เม็ดเก๋ากี้นะคะ เห็ดหอมนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เทลงไปค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ เทลงไปค่ะ แล้วค่อยใส่ต้นหอมผักชีตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักระยะก่อนค่ะ อ๋อ ลืมใส่น้ำตาลอีกอย่างนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มไป1ช้อนนะคะ บ้านเราจะออกทานออกรสหวานนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมผักชีค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่อง Family Lifestyle ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเล่าสู่กันฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ชิมดูกันนะคะ มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆจ้า